เนี่ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปด้านบนนู้นนะ รอพี่แน็กก่อนพี่แน็กนำ ตอนนี้ที่พัก นี่ใช่ไหมไอ้จุดที่พักเราใช่ไหม ไปไปไม่ถ้าทางตันก็ย้อนกลับ สี่สี่โลเมื่อกี้อาจจะดูยุ่งเหยิงฮะ โอเคสบายฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนอ่ะ เออ กลับรถข้างในได้ป่ะแต่มันมีทางขึ้นทางข้ามนู้นแล้วไปเส้นนู้นใช่ป่ะเนี่ยเนี่ยเราไปทำเส้นนู้นน่ะแล้วไปออกนู่นเห็นนะ ตูดมันไหลลงกลับง่ายหน่อย โดนก็ไหวอยู่เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวอีกประมาณสองโลหาที่พักครับ ก็ประมาณสองเดี๋ยวมาอีกก็ได้ไม่มีปัญหา ก็ป้ายประกาศปิดแต่ว่า เปิดวันที่หนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่ากางเต็นท์อะไรก็ยังอีกนาน
อีก
โอเคเคลียร์ หนึ่งธันวาถึงจะ มากางเต็นท์ได้งั้นเรามาอยู่ตรงเขตของ อุทยานเขาใหญ่ดูป่ะพื้นที่อุทยานเขาใหญ่ คาเฟ่ครับผม ร้อย อะไรนะกางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบ แล้วเราจะจอดรถสไตล์ไหนล่ะเนี่ย อ๋อจอดเรียงงี้เลย มาช้ากว่าคนอื่นเฉย เนี่ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปด้านบนนู้นนะ น่าจะวิวสวยอยู่นะเนี่ย น่าน่าจะวิวสวยอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราตามขึ้นไป ไอเดียไปได้สบายๆกูคงจะได้สบายๆกันแหละ โอเคฮะ จากนี้อีกสี่โล ก็ถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์ครับผม น้องทำก็ <laughs>
ชันนะ ก็ชันอยู่นะ
อะไรนะ
ก็ชันอยู่นะ
ชันอยู่เนี่ย พี่แน็กก่อนพี่แน็กนำ โอ้โห ฮะ
ก็ชันอยู่นะ
อะไรนะ
ก็ชันอยู่นะ
ชันอยู่เนี่ย เดี๋ยวรอพี่แน็กก่อนพี่แน็กนำ โอ้ยเดี๋ยวต้องหลบรถมาเลย โอเคฮะก็ จากตรงนี้ อีกประมาณสี่โล คนก็ทยอยเข้าไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอฮะรอน้องชาย โอเค เดี๋ยวตามมาเด้อ <laughs> โอ้โห โอเคฮะ จริงๆก็ทางขึ้นก็เหมือนเป็นเนินแล้วก็ลงนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวก็รอสี่โลนี้ฮะ เราจะเข้าไปเรื่อยๆก็เห็นมีคน รถยนต์อะไรอย่างนี้เข้ามาเรื่อยๆนะ ทางก็ดูแล้วจะเป็นลักษณะ มีเนินชันบ้างบางจุด พื้นดินก็ ขรุขระเลยนะ นี่มีที่พักกางเต็นท์ ที่เรามานี่เป็นเนินเขานะครับผม <laughs> ค่อยๆไต่ขึ้นไปฮะ โอเค เดี๋ยวเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ <laughs> มันก็โอ้โห โหนี่คือ บรรยากาศด้านในครับ ก็จะเป็นที่พักรีสอร์ทอยู่เหมือนอยู่ตามริมเขาเนอะ นี่ก็เป็นที่พักเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราคงเข้าไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะ สักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ ไม่ร้อนแล้วนะ เพิ่งจะประมาณ ประมาณบ่ายส องอ่ะ ที่เรากำลังขึ้นเนี่ยคือเป็นเนินเขาอย่างเดียวเลยนะ วิ่งขึ้นเนินเรื่อยๆ โอ้โห <laughs> เป็นเนิน นี่เป็นเนินนะครับผม ว้าว ที่พักจุดดูกระทิง ฮะ โอเค เอจีนทำงานครับ บิดให้รอบมา เออตรงนี้น่าจะเป็นจุดโซนที่โซนที่จะมีดูกระทิงด้วยครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเป็นเนินเนอะ โอ้โห บิดให้รอบจับแต่รอบผมไม่ค่อยจะจับเลยครับ เดี๋ยวเหรอ เดี๋ยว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  ต้องไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> ทางโคตรแรลลี่เลยสัส เดียวไหวป่ะไอ้นู่นนะ เฮ้ยมันล้อนี่ไงล้อริมริมนี้ไปก็ได้เว้ย
ได้ปะวะ ได้ปะ
แต่
ไม่รู้ว่าตั้งแต่ที่มันบอกทางเนี้ย แล้วก็ไปออกตรงนู้นปะ พี่ว่าน่าจะอย่างนั้นนะ
เหรอวะ
บอกได้ปะน่ะ ไปได้ปะ
เราต้องลองต้องลองเลย เฮ้ย ไอ้จกเอจี้เลยรอบเรียกเรียกเรียกรอบไม่มีจับแล้วตอนเนี้ย ใช่เหรอวะ โหถ้าไปทางนี้นี่เป็นนู่นเลยเนี่ยเนินอะไรก็ไม่รู้
กลับเหรอ
มันเป็นทางตัดเหรอ แน็กเลือกทางรถยนต์ใช่ไหม แค่เดี๋ยวปรึกษากันแป๊บหนึ่งนะเพราะมันจะต้องไปถนนเส้นนู้นซึ่ง ตอนนี้เรา หาจุดไปไม่ได้ครับ <laughs> วิ่งล้อลงเนี่ย แต่ไม่รู้ไปแต่ออกข้างถนนนู่นน่ะ ฮะ เนี่ยมันมีทางขึ้นทางข้างนู้นแล้วไปเส้นนู้นใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นเราไปทำเส้นนู้นน่ะแล้วไปออกนู่นเห็นนะ เดี๋ยวปรึกษาที่ทิศทางก่อนนะ <laughs> ตกลงว่าคือทางนี้เป็นทางทางทางดินใช่ไหม
ทางดิน
แล้วเราต้องไปเพื่อจะไปออกตัดขึ้นในถนนที่เราเห็นไกลๆนั่นใช่ไหม
ไม่น่าได้ตัดเธอขึ้นนะพี่ เพราะตาม จี พีเอส
เออ
มันไม่น่าตัดขึ้นอ่ะ
แต่เป็นจุด พักรถแถวนี้ใช่ไหมเอ้ยจุดที่พักเราใช่ไหม
อีก สามโลได้มั้ง
<laughs>
สามสี่โลอ่ะ
สี่โล
ฮะ ไปก็ได้
ฮะ
ไหนก็มาแล้ว
เออ วันที่ไหนอ่ะ ไปแล้วไปไม่ถ้าทางตันก็ย้อนกลับ <laughs> คือว่า น้องทางมันไปได้นะฮะ แต่ว่าก็ต้อง โอ้ มันเป็นทางแบบค่อนข้างทางดินนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะตัดออกตรงช่วงไหน แต่มันเป็นทางน้ำอ่ะ เข้าอีกทางเหรอ ไปเออ เข้าอีกทางก็ได้
ก็ดูทรงแล้วน่าจะเละตลอดทาง
<laughs> เออ กลับรถข้างในได้ปะ โอเค ตรงเดี๋ยวเราย้ายกลับดีกว่าครับ <laughs> โคตรวุ่นวายเลย <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค เดี๋ยวพี่วนตรงนี้ ได้ได้ ตูดมันไหลลงกลับง่ายหน่อย โอเคฮะ ก็ คงต้องย้อนกลับไปตรงร้านกาแฟครับผม แล้วก็ไปอีกเส้นหนึ่งดีกว่า พอทอเข้ามาแล้วจริงๆก็รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ครับ คือเราเห็นสภาพถนนแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่น่าไว้ใจครับ ก็ โอ้โห ดีนะ โดนก็ไหวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปที่จุดตรง ร้านกาแฟใหม่ครับผม เช็คแล้วฮะก็
ทางออฟโรดจะจัด
<laughs> สี่สี่โลเมื่อกี้อาจจะดูยุ่งเหยิงฮะ เป็นเหมือนดิน ก็เลยตัดสินใจยอมไปเจ็ดโลดีกว่า แต่เป็นทางดินนะเอ้ยทางดำ เฮ้ ก็สนุกไปอีกแบบฮะ โอ้โห จะ ให้มันจับแต่มันไม่จับนะ เอนจิน บิดรอบให้ขึ้น โอเค ได้หน่อย ก็ตกลงเดี๋ยวออกไปทางร้านกาแฟฮะ แล้วก็ไปต่ออีกหน่อย ไกลหน่อยแต่ วิ่งง่ายหน่อยมั้ง แต่ทางเมื่อกี้สายลุยๆ อยากไปลองเสี่ยงก็ลองดูนะ เผื่อไปได้ฮะ โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็ ไปต่อครับ เลยร้านยี่สิบสองคาเฟ่ครับผม วิวสวยอยู่นะ ภูเขาล้วนๆ แถวนี้ที่พักเยอะมากอะ เป็นที่พัก น้องเขาว่าเลี้ยวทางนี้นะ ที่ทำการอะไรเนี่ยเขตล่าสัตว์ ห้ามล่าสัตว์ คลองไซฮิล จากตรงนี้ไม่รู้ว่าเข้าไปกี่โลนะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คแมปทีหลังแล้วกันนะ เนี่ยรีสอร์ททั้งนั้นเลย โอ้โห ทาง adventure ว่ะ ทางโอ้โหแป๊บเดียวมีแต่ทางปกติ แต่เส้นทางก็เหมือนเขาทำบางส่วนนะ แต่ตรงนี้ก็โอเค เป็นทางดำวิ่งสบายฮะ เดี๋ยวก็ไปดูข้างในก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดูข้างในเรื่อยๆก่อนว่าจะบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ ก็ ตลอดทางที่เราเข้ามานะ รีสอร์ทที่พักมีตลอดทางเลย แล้วทางส่วนใหญ่เท่าที่ดูจะเป็นเนิน เป็นเนินเป็นโค้ง ทางก็ โอ้ ทางก็ไม่ได้กว้างมากนะ สองเลน สองเลนสวนกัน มีหลุมมีอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ว่าถ้าขี่แบบช้าๆมาเรื่อยๆก็ได้อยู่ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเป็นชุมชน ที่ศาลาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ มีร้านอาหาร เป็นเนินเขาอ่ะ ช่วงที่ขี่มานี่ขึ้นขึ้นเนินเนินเลี้ยวเลี้ยวเนินเนินเลี้ยวเลี้ยวตลอดเลยนะ สักแป๊บหนึ่งนี่ก็จะผ่านจุดลานกลางเต็นท์นะ รู้สึกว่ามีมีจุดลานกลางเต็นท์นะเมื่อกี้ ก็มีคนมากางเต็นท์กันนะ ด้านขวาเขาจะเป็นวิวนะ เราก็เข้าไปอีก โอ้โห ที่ทำงาน ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เช็คก่อน
สามกิโล
ที่ทำการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าจุดชมกระทิงสามกิโล ก็คือตรงเข้าไปทางนู้น
ที่มันให้เลี้ยว
ฮะ
แต่ที่ให้เลี้ยวแต่ป้ายให้ตรงไปไงดี ตามป้ายไหม
ไปตามที่ ไปตาม เขาป้ายทางทางมันจะยากหรือเปล่ามันเลยให้เลี้ยว
ของพี่อ่ะมันให้เลี้ยวเป็นทางลัดแต่ทางยากแน่ ผมว่าตรงดีกว่า
เดี๋ยวนะรถยนต์รถยนต์มันยังให้เลี้ยวอีกเหรอ
ที่ให้เลี้ยวเออ
ตรงก็ได้ เชื่อป้าย
ป้ายน่าจะง่ายกว่า
เชื่อป้ายดีกว่าคนบางทีเขาไม่ได้ดู จี พี เอส นะเขามาตามป้ายแหละ เดี๋ยวเกิดแม่งทางลัดและลัดไม่จริงไง
เออเดี๋ยวเผื่อไปลงห้วยแบบเมื่อกี้
เออ ทำไมมันให้รถยนต์ไปทางนั้นวะ
ออฟโรดเปล่า
เออทางนั่นโคตรแบบ โอเคฮะก็ตรงไปจากเมื่อกี้ครับอีกสามโลครับ ก็ไปตามป้ายดีกว่าครับผม น่าจะปลอดภัยกว่าฮะ โอเค จะบอกว่าบรรยากาศเงียบ สงบมาก วิวรอบๆครับมีภูเขาล้อมรอบนะ โอเค เนี่ยเข้ามามีแต่รีสอร์ทที่พักเยอะไปหมดเลย คือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่พักอ่ะ มีแน่นอนอ่ะ เนี่ยเป็นที่พักทั้งนั้นเลย โอเคฮะไปต่อแป๊บ นี่ดูกระทิงเนี่ย ป้ายบอกดูกระทิงอีกสองกิโล มันมีไร่มีอะไรให้เป็นลานกลางเต็นท์นะ กางเต็นท์ได้ รู้สึกว่าเข้ามานี่น่าจะเป็นโซนชุมชนหรือเปล่า โอ้โห แล้วก็ <laughs>
หรือว่าจะไปทางนี้ที่เป็นที่เป็นออฟโรด
จี พี เอส อ่ะมันอาจจะให้เราไปทางที่แบบปลอดภัย <laughs>
เอาไปเถอะ นิดเดียวมั้ง
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วไหมเหรอ โอเคฮะ ก็ เนี่ย ตามสภาพครับ ป้ายเขาบอกว่าทางนี้สะดวกก็ไปทางนี้นะฮะ ค้างเติ่งเงี้ยเราจะยากนะ อ๋อรถกระบะโอเคเรารอรอรอรถกระบะไปก่อน โอเคครับผม ก็เลือกลายดูลายดีๆฮะ เฮ้ยเอาลายเอาลายกลางดีกว่า โอ้โห วันอื้อหือ ดูเส้นทางก่อนครับผม โอเค ได้อยู่สบาย ไม่มีฝนด้วย ก็อาจจะไปง่ายๆอะนะ โอ้เข้ามาก็มีบ้านพักอีกครับผม เป็นอะไรเนี่ยบ้านสวนเหรอ โอเค ทางก็ ขึ้นเมื่อกี้ทาง ลุยๆเป็นทางลุยๆนิดหน่อยเองนะ นี่เป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฮะ อะไรอ่ะ ประกาศปิดการท่องเที่ยวจุดชมวิวกระทิงเขาแผงม้า สิบแปดกรกฎาคมสองพันหกสิบสี่เป็นต้นไป <laughs> ไป ปิดใช่ไหม ปิด ก็ป้ายประกาศปิดแต่ว่า เดี๋ยวให้น้องชายลองโทรก่อน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ผมว่าป้ายมันนานแล้ว
อ่าผมสอบถามนะครับไอจุด จุดชมวิวกระทิงเขาแผงม้านี่ปิดเหรอครับ อ๋อเปิดวันที่หนึ่งเหรอครับ
อ๋อตามประกาศเนี่ยเปิดวันที่หนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ผมขึ้นมาแล้ว อ๋อเนี่ยผมผมมาอยู่ตรงข้างหน้าทางไอเนี่ยทางที่จะไปเนี่ยมันมันเขียนว่าปิด
เอ่อทางที่เป็นป้ายประกาศปิด
ใช่ ก็คือว่าไม่ให้กางเต็นท์เลยใช่ไหมครับในแถวบริเวณนี้ อ๋อ เปิดให้ชมกระทิงใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ โอ โอเคครับไม่เป็นไรครับ อ๋อดูกระทิงคือขับเข้าไปได้เหรอหรือว่าวันที่หนึ่งหรือถ้าดูกระทิงนี่คือต้องขับไปวันเข้าเข้าไปวันที่หนึ่งใช่ไหมครับเปิดวันที่หนึ่งดูกระทิง โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ตกลงว่า
วันที่หนึ่งครับพี่ วันที่หนึ่งเปิดให้ดูกระทิงอย่างเดียววันที่หนึ่งหนึ่งเดือนหน้า
หนึ่งพฤศจิ
ครับ
แต่ว่ากางเต็นท์อะไรก็ยังอีกนาน
อีกเขาบอกว่าเดือนธันวาถึงกางเต็นท์ได้
โอเค ตัวเลยแน็ก หาที่พัก <laughs> โอเคเคลียร์ <laughs> โชคดีครับ <laughs> เจอกันครับ <laughs> ฮะ ก็ตกลงเรามา ลานกลางเต็นท์ฮะแต่ว่า อะไรนะ ชมกระทิงวันที่หนึ่งใช่ไหม
หนึ่ง
หนึ่งพฤศจิ
หนึ่งพฤศจิ
แล้วก็หนึ่งธันวาถึงจะ มากางเต็นท์ได้ที่นี่
ใช่
นะฮะน้องชายบอกว่าถามเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเรามาอยู่ตรงเขตของ อุทยานเขาเรียกอุทยานวะ เฮ้ยแต่มันบอกเป็นแต่ตอนขี่เข้ามามันบอกเป็นเป็นเขตของอุทยานเขาใหญ่ถูกป่ะพื้นที่อุทยานเขาใหญ่
น่าจะใช่
เออป้ายเขียนอยู่ แต่เราก็ไปต่อไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นเราจะหาที่พัก ข้างนอก ขี่ย้อนกลับไปฮะ <laughs> แต่ทางโคตรแรลลี่เลยนะ
เดี๋ยวหาย
ฮะ
แรลลี่จริง
นะ เออ อ่าโห นี่ครับกวนผมมีแต่พี่น้องกันทั้งนั้นเลยครับผม แนกกล้องหน่อยดิ <laughs> เรามาถึงแล้วครับผม มาถึงจะไปต่อไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวหาที่พักครับ โอเคฮะ ก็ตกลง หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายน ก็คืออีกไม่กี่วันเนี้ยเข้าไปดูกระทิงได้ แล้วก็ หนึ่งธันวาครับถึงจะมาเริ่มลานกลางเต็นท์ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ได้ไปต่อนะ เดี๋ยวอีกประมาณสองโล ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งย้อนกลับไปเพื่อหาที่พักครับ ก็ประมาณสองโลนะ หรือไม่ก็ขี่ดูไปเรื่อยๆ ว่าเราจะได้พักที่ไหน ก็ไม่เป็นไรครับ มาแบบ สนุกสนุกอ่ะ เดี๋ยวมาอีกก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่ทางนี่แบบหืม เนี่ย <laughs> body balance เลือกลายกันดีๆนะ แต่ผมเลือกลายกลางฮะ น่าจะง่ายสุดละ คือคือ โอเค เดี๋ยวไปหาที่พักกันดีกว่า อ๋อ ก็คือตกหลังละร้อย อะไรนะกางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบ คนละร้อยห้าสิบครับ แล้วก็มีสามชั้น เดี๋ยวจุดชมวิวลานกลางเต็นท์ ต้องลงข้างล่างเปล่า <laughs> adventure เลย เนี่ยเขาบอกมีทั้งหมดสามชั้นครับ เผื่อรถวิ่งหรือเปล่า แล้วเราจะจอดรถสไตล์ไหนล่ะเนี่ย ฮะ ขึ้นได้ ยินจะยวบไหมเนี่ย ต้องติดต่อ ขอติดต่อพี่เขาเลยนะ
เรียนนี้ด้วยเหรอวะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้ก็ได้ครับ อ๋อ จอดเรียงงี้เลย
เอ้า
ฮะ ก็เราก็คงต้อง พักที่นี่นะฮะ มีห้องน้ำด้วย <laughs> ครับผม โอเค เดี๋ยวพักแป๊บ
รอบหน้าไม่เอามาแล้วนะคันนี้
ฮะ
รอบหน้าไม่เอาคันนี้มาแล้ว
มาได้ <laughs> จะมาช้ากว่าคนอื่นเฉย โหเนี่ยพี่ว่าบ้านเป็นรถอะ